สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เช้านะครับพี่ๆผมให้ สี่ กับ เก้า เนาะ สี่ กับ เก้า นะครับเข้ามา หก แปด แปด สอง ของเราไม่มีนะครับเช้าหลุดนะครับ บ่ายให้ เก้า กับ เจ็ด รูด เก้า ผลที่ออก เก้า หนึ่ง ห้า กับ สอง เก้า นะครับใครรูดที่ เก้า เข้าไปที่ สอง เก้า นะครับมาสายรูดในรอบบ่าย สายเจาะต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในวันที่ แปด นะครับศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกัน เช้านะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข หนึ่ง กับเลข เจ็ด สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด แปด สามตัวนะครับ สามตัวให้ไปที่ หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด หก หนึ่ง แปด ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ผมให้ไปที่เลข เก้า กับเลข สาม นะครับ รูดที่ สาม นะครับ สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า สามตัวนะครับผม เก้า สาม สี่ นะครับผมแนวทางหุ้นนิเคอินะครับก็เช้าบ่ายเนาะจะประมาณนี้นะครับท่านไหนชื่นชอบใน สายวิ่งสายรูดนะครับก็รับชมเป็นเพียงแนวทางนะครับพี่น้องก็คือท่านใดชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมแนวทางนะครับสวัสดีครับ